สวัสดีครับ ผมจะมาโชว์นะครับ อาวุธปืนบีบีกันควบคุมโดยรีโมทคอนโทรลนะครับ จะมีเลเซอร์ชี้เป้านะครับ มีไฟฉายส่องสว่างครับ มีระบบโหลดลูกกระสุนนะครับ ระบบควบคุมการยิงโดยใช้แบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ นะครับสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ เป็นวงรอบนะครับ โดย ใช้เฟืองจักรยาน ครับหมุนด้วยมอเตอร์นะครับ แล้วก็มีควบคุมโดยมุมสูงนะครับ ให้สูงขึ้น แล้วก็ต่ำลงนะครับ ระบบยิงนะครับ ลูกกระสุนอยู่ข้างในนะครับลูกกระสุน ยิง ช่วงยิง ก็จะมีเลเซอร์ชี้เป้ามาว่ายิง ไปโดนอะไรนะครับ เมื่อยิงแล้วนะครับระบบลูกก็จะ โหลดลูกไปนะครับ มีระบบ วงจรหน่วงเวลานะครับ ทำเตรียมพร้อมสำหรับงานวันเด็กปีนี้นะครับให้เด็กๆได้มีความสุขนะครับ ได้ดูของเล่นนะครับ แล้วก็ จะนำปืนบีบีกันให้เด็ก ได้ชมนะครับ นี่นะครับส่วนที่บรรจุลูกกระสุน ทั้งหมดประกอบขึ้นมาเองนะครับ ส่วน มุมเลี้ยวมุมหมุนของปืนเนี่ยเราสามารถปรับความเร็วในการหมุนได้นะครับ จะหมุนช้าลงนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ทำขึ้นสนับสนุนนะครับ สำหรับงานวันเด็กที่เกิดขึ้น ในเดือนมกราคมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำมาเวอร์ชันหนึ่งแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หนักมาก อันนี้ก็เบาขึ้นนะฮะ สังเกตนะครับมีระดับน้ำคอยปรับความสูงต่ำด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ